ขยับมาที่ข่าวของสองหนุ่มพี่แดนพี่บีมนะคะ ก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นของตัวเองค่ะ ทั้งเรื่องดราม่าของพี่บีม แล้วก็เรื่องข่าวดีมีลูกของพี่แดนด้วยค่ะ ควงคู่กันออกงานนะคะสำหรับสองหนุ่ม D2B บีมกวีและแดนวรเวชงานนี้มีโอกาสเจอทั้งคู่ค่ะ ก็เลยดึงตัวมาสัมภาษณ์ถึงประเด็นข่าวสักหน่อย เริ่มจากคุณพ่อลูกแฝดพี่บีมกวีนะคะ ที่ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาบูลลี่ลูกสาวบอกว่าไม่สวยพ่อก็เลยไม่อุ้ม งานนี้พ่อบีมก็เลยบอกนะคะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยกระทบจิตใจก็เลยต้องหลุดคำรุนแรงไปบ้าง แต่ตนก็ยืนยันว่ารักลูกเท่ากันแน่นอนค่ะ
พอเวลาเราไลฟ์มันก็จะมีแบบว่าพวกคอมเมนต์อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยบางทีก็จะมีบางอันที่มันจึ๊กจึ๊กจึ๊กใจเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะมีแบบเราหลุดพูดอะไรที่มันแบบบางทีอาจจะดูฟังดูแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเขารุนแรงอะไรเงี้ยนะครับผมก็แค่อยากให้เข้าใจอะไรเงี้ยครับไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าผมกับออยก็คือแบบเราก็อยู่กับลูกทุกวันตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วเราก็แบบ ไม่รู้สิเราแชร์ความรักให้ลูกเท่าๆกันอยู่แล้วครับผมเราก็เพราะฉะนั้นเราไม่เคยคิดอะไรเรื่องพวกนี้เลย
ส่วนทางด้านของแดนวรเวชนะคะ ก็ถูกถามถึงเรื่องทายาทค่ะ เพราะว่าแต่งงานกับภรรยาสาวอย่างแพตตี้อังสุมารินมาได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ตอนนี้ก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอแล้ว แล้วก็ไม่ได้กดดันอะไร หลังจากที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังเรื่องนี้กันมาก ไปฟังเสียงพี่แดนค่ะ
ทุกอย่างเป็นไป เรื่อยๆครับผม
เฮ้ยแต่คุณไปหาหมอมาแล้ว
ก็ ไปตรวจสุขภาพ
นี่เปิดประเด็นให้
ก็สุขภาพดีไงสุขภาพโอเค
โอเค
นะครับก็คงเหมือนเรื่องแต่งงานอ่ะ ก็ถ้าเหมือนพร้อมเมื่อไหร่
ครับ
ก็รู้พร้อมกัน จริงๆก็ไม่เคยกดดันเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆส่วนตัวแล้วเป็นคนวางแผนล่วงหน้าประมาณนึงอยู่แล้วเราจะรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าช่วงไหนมันจะเป็นช่วงที่เราพร้อม
เขาอยากได้ปีไหน
ปีนี้เลย เฮ้ยสร้างกระแส เขาตัดตรงนี้ไปมันได้ไวรัล